กิจกรรมความเพียรไหว้ครู68 วันที่13มีนาครั้งที่69ตอนที่2บทที่8ธรรมจักรกัปปนสูตร เอเม สุตตังเอกังสัมมยังภควา อานานิยังวิหารติสารเนภิกขเยระโข อาระโขภควาปัจจวิกเยภิกขุอมันเตสีเทวเมภิกขเวอันตาปภจิเตนะนะเสวิ ตัพพายโยจายังกาเมสุกามะสุขาริโยโคหิโนคโมโพสุติโก อาราริโยอนันตอิโตโยจายังอันตกิรมะทานุโยโคทุโขอนาริโยอนันทสัญหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนะ วนุปะคัมมะปัจฉิมาปฏิปภาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาอนาลีอุตสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปภาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะอริโยอันถาหิโกโมขะเสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปภาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานาการณีอุปาทยามะอริญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสัมโพธติ อิทังโขปนาภิกขเวทุกขาริยสัจจังยาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณปิทุกขาโสกปิ ริเทวะทุกขโทขนานาสุปายาสาปิทุกขายัมปิเยหิสุปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิยังนาภะปะติตาปิทุกขาสังกิเตนะปัจจุปาทะอัตถาทุกขาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขาสมุทัยโยริยสัจจังยายังตัณหาโปโนววิก นันทิลาคาราตาลาตาตตาวนันตินีเตยะทิทังกัมมาตัณหาภวตัณหาภิ วิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจโยตันตาเยวตัณหายะเสอเสสวิราหาริโนจโกอนินิสโกมุติอนาลโยอิโทอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรธาคามินีปฏิทาริยสัจจังอิเยเอวะอริโยนาโกมะโขเสยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง ทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิโลโกทัพปฏิสังโฆทัพปฏิ ขังอริยสัจจันติเมภิกขปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิตังโข ปานิทังทุกข อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพ อนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิอิทัง ทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง ทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิตังโข ปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิตังโขปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิอิทัง ทุกขังนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิอิทังทุกขานิโรโธ อนิโรธามีนีปฏิภาริยติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธากมีนีปฏิภาริยสัจจังติเม ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโกทัพปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรธากมีนีปฏิภาริยสัจเตมิ ภิกขเวปุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพปฏิญาณังทัพปฏิปัญญาทัพปฏิวิชาทัพปฏิอาโลโก ทัพปฏิยากิตาเวภิกขเวปุพเพเอสุจตุสุยเตสุเอเอกตังยะวะยังยะถาภูตังญาณสัสนังนาสุวิสุทังโหตินวะตาวหังภคิเวเทวกาโลเกสมเกเประตาตปานิยาปชาตเทวมนุสานุตตังสัมมาสัมโพธิสัมพุทโธ ปัญญาสิงโตจะโขเม ภิกขเวอิเมสุยเตสุริยเตสุอันเอวันติปริวัฏฐังโตตกังเอวังปุตังยะรัสนังวิสุทธังโหติตตังภิกขเว สเทวเกโลเกสมเกสัพพมเกสัพพมานิยาสาสเทวนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิสัมพุทโธปัจจายสิงห์นังตาปนาเนตตังนังอิตังเทวามาเมวิพุทธยามันติยาลตินันทิดานิพุทธมาติธรรมโวจะภควาธรรมนานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตปาติตังปิยปนาวเรนอินาเมนะพยสมโกรัญญสายวติยังวิตามกังกุงปาวติอายันจิวะพุทธมังตระปตังนิโกวันติ อวัติเตจะภควตามาสเกกุมภาเทวาทหารมังนาเวสุงธรรมวรัตยาคือธรรมเตติทิกเยนันตังธรรมสังวติตังติยังมามาบาเรนุเนเทวานาตเตนะพมุนาวาเกติวะวัตติกุมมานังเทวนังสัตุวามาสุรหาราธิกาเทวาสัตุนาเวสุงตุมหาราธิกาเทวนังสัตุวาอาเทวาสัตุนาเวสุงตาสานังเทวนังสัตุวายามาเทวาสัตุนาเวสุงยามนังเทวนังสัตุวาริวาเทวาสัตุนาเวสุงสุตนังเทวนังสัตุวามาริจาติเทวาสัตุนาเวสุงนิวารติทัง เทวนังสัตุวาปรานิมิสติเทวาสัตุนาเวสุงปรานิมิสตรานิทังเทวาสัตุวาปยามิกาเทวาสัตุนาเวสุงอิตัมภควตาปรังสติยังอิติปกเนวิกาตเยนุตลังนมัจจังอวัติทังอวัติยังอนัตเนรามิกาเทวานะ วามาลาเจนะ วาจิวาโลนติติยังอิเนตเตนะติยังติเตยาวะยาวะพัมมโลกาตันโตทัตโตสัพพอัปปุจันตันจิยัญจะสักเสหสีโลกาตุสกัมมยกัมมกัมปีสัมภเวทิอภิโนโนอโหลาโอภาโสโลเกโหโหติติกเมเทวนังเทวานุภานังอัตโขติภควาอุตานังอุตาเนติอัญญติอัตโปโกทัญโยอัญญาติวัตโกโกทัญญัญญตินังอายะธรรมโมโกทัญญันสายโยทัญโยเทวามนังโหสีติ